พบกับรถกระบะเจ้าตลาดในตอนนี้ ก็คือ Toyota Revo สองจุดสี่ อี สี่ ประตู ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ ภายนอกสีบรอนซ์เงาสวย แปลงหน้าเป็น ROCCO สวยดุดัน ในราคาหน้า Revo ออกรถ Toyota Revo กับเราวันนี้ เราแถมฟรี แม็กใหม่ยางใหม่ ยังไม่ผ่านการใช้งานยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซื้อไปใช้ยาวๆเลย รับประกันรถไม่มีร่องรอยการชนหนักหรือน้ำท่วมแน่นอน มาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจน และไฟตัดหมอก ขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฝนตกหรือหมอกลง กระจกมองข้างโครเมียม พร้อมไฟเลี้ยว Toyota Revo มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งขอบ สิบแปด นิ้ว ระบบเบรก เอ บี เอส ช่วยป้องกันไม่ให้ล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน ถัดมาที่เครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่สูบ ระบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด กระจกข้างปรับไฟฟ้า สะดวกสบาย การออกแบบภายในห้องโดยสาร คอนโซลหน้า สไตล์สปอร์ต โดดเด่นด้วยสีดำ เบาะผ้าสีดำ ระบายความร้อนได้ดี มีช่องเก็บของ วางแก้วน้ำได้ ห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบาย ที่วางแขนเบาะหลัง วางแก้วน้ำได้ พร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ช่องแช่เย็นแบบ cool box บริเวณคอนโซลหน้า มาพร้อมกับ Eco Mode ประหยัดน้ำมันมากขึ้น เมื่อต้องการเพิ่มกำลังให้กับเครื่องยนต์ เพียงแค่กดปุ่ม Power Mode เป็นระบบที่ช่วยเพิ่มกำลังงานและแรงบิดของเครื่องยนต์ให้มากขึ้นกว่าปกติ ในขณะที่เหยียบคันเร่งเท่าเดิม ชุดเครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม วิทยุพร้อมช่องต่อ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ลำโพง สี่ จุดเชื่อมต่อบลูทูธได้ ระบบความปลอดภัย Airbag คู่หน้า สองฝั่ง รถของเราทุกคัน รวมถึง Toyota Revo สองจุดสี่ อี สี่ ประตู ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ เรามีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู หนึ่ง ปี หรือ หนึ่งหมื่น กิโล พร้อมบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาที่เพจ Starcar รถยนต์มือสอง หรือมาทดลองขับที่โชว์รูมของเราได้เลยครับ